ที่สนามท่าข้ามนะครับ7คน ก็เกมแรกน้องซีครับเจอกับ อนุบาลสงขลา วันนี้ซีฟานมากับป๋าพรแฟมิลี่ครับ เจ้าเก่า ป๋าพรวันนี้ ไม่มีอเล็กนะครับอเล็ก9ปีนะครับที่ลงประจำในรุ่น10ปี ไปซ้อมกับยะลา เพื่อจะไปสิงคโปร์นะครับอเล็ก ก็ยังอยู่ครบนะครับกองหน้าเป็นเชลต้นน้ำกลางก็เป็นซีคู่กับเฟิร์ส หลังเป็นเฟส คู่กับธันวาครับประตูเป็นอิก สีดักได้ลูกนี้ยิงไกลเลยครับแล้วโอ้ยชนคาน อีกกระโด่งขึ้นมา ติดเนิร์ด ธันวาดีดขึ้นมา เฟิร์สเก็บได้ เฟิร์สพาขึ้นมา ต้นน้ำขอให้ลูกนี้เบาไปครับโดนตัด เป็นซิปโป้นะครับเล่นหลัง กับอินชาแล้วก็เนิร์ดเหมือนจะเป็นหลังสามนะระบบของอนุบาล กองหน้าเป็นปาทู แล้วโหม่งคืนหลังลูกนี้อินชาโหม่งต่อมาเนิร์ดขึ้นทางขวาปาดเข้าไปติดซี ซีเกี่ยวติดซีจี้ไปซี จะลอดขาซีไปต่อ ซีแหวกไป เจอปั๊มไม่ได้ครับ แล้วเชลจิ้ม เนิร์ดโด่งขึ้นมาปาทูเอาลงติดธันวา ภูมิเข้ามาติดซี แล้วธันวาตวัดออกมาข้าง เนิร์ดลูกนี้ไม่ทุ่มไกลครับแล้ว แต่คืนหลังมาอินชาได้ซัด ติดเฟส เพชร เคลียร์อีกที แล้วต้นน้ำจะเกี่ยว ไม่โดนครับ เหมือนต้นน้ำจะยิงเองต้นน้ำปั่นลูกนี้โอ้ยังเซฟครับ โอกาส 1-1 2 ครั้งแล้วนะครับ ขณะที่อนุบาลยังไม่เด่น ไปเสา2เฟิร์สปล่อยตกครับลูกนี้ แล้วเกี่ยวกลับมาซีไปขอแล้วซีเกี่ยวติด เจอปาทูจิ้มออกไป อยู่ทุ่มไกลๆก็มาเชลเอาลง เชลเจออินชาโพพันอยู่แล้วเชลจ่ายมาได้ต้นน้ำแม่ไม่มีมุมมาลูกนี้ <coughs> ฟางขึ้นมาต้นน้ำมาเกี่ยวแล้ว ยังติดซี กระแทกไปลูกนี้เฟิร์สจิ้มต่อไม่ผ่าน แล้วเฟิร์สเอาลงได้เฟิร์สยัดเข้ามา ก็เป็นเกมที่ แฟนบอลให้ความสนใจนะครับคู่นี้ ในขณะที่สนาม12 ปีนะครับก็ยังไม่เริ่มนะครับกำลังจะเริ่ม เนิร์ดสกิดเข้ามาซีเกี่ยวได้ซีจี้มาเอง ซีจี้มาเองซีจี้ไปซีไปต่อซีจะจิ้มไปต้นน้ำติดซะแล้วครับ เฟสจับได้เฟสเซตมาเฟิร์สคืนไปธันวา ปล่อยอีกวางขึ้นมา กระแทกกลับไปแล้ว อีกเปิดมาไม่ดีนะครับแต่ว่าก็ยังเซฟ ซีเกี่ยวติด ซีไปต่อครับซีไปต่อซีจะไปเองโอ้ยังติดอินชา แล้วซีตามมาเก็บได้อีก คืนไอ้ต้นน้ำยกลูกนี้ไม่ดี คืนมาลูกนี้ปาทูเจอซีจิ้มครับ เฟสเผื่อนหันนาเฟส
ยินดีต้อนรับ โค้ชตุ๊กหางทองนะครับผมเดินทางมาถึงแล้วครับผม จับจองที่นั่งได้เลยครับผม
อีกลูกนี้คว้างขึ้นมา ติดประตู
ตัวแทนมารับได้ที่สนามที่3นะครับผม
แล้ว เฟิร์สพลิกสวยครับเฟิร์สหลบ เฟิร์สเกี่ยวมาได้เฟิร์สไปต่อ แล้วแทงลูกนี้มันลึกไปครับ โอเชลเข้าลูกนี้โอ้อินชาเกือบแย่ แล้วเนิร์ด ภูมิเข้ามาซีโอเจอ ปาทูเข้ามาช่วยไว้ได้ครับโดนแล้ว เชลทุ่มยังติดปาทู เชลแปะมา สีทุ่มเอง พุ่งเข้าไปเฟิร์สเกี่ยวลงสวยแต่เจอจิ้มครับปาทูแล้วสีตามมาช่วย โอ้หมดครึ่งแรกแล้ว น่าจะแค่7 นาทีเท่านั้นนะครับ7 หรือ 8เกมยังดูเหนือกว่าอยู่สักหน่อยนะครับสำหรับป๋าพร
ครับกรรมการก็
แต่ยังจบไม่ได้ครับ
เดินทางมาพร้อมแล้วสนามที่3ครับเดี๋ยวก็ น้องๆเริ่มคิกออฟได้เลยครับ
อนุบาลยังยืนกันแน่น ปิดก่อนนะเฟิร์สปิดก่อนนะ เฉียวดีขึ้นมาซี ไปต่อไม่ได้ครับอินชาโมงไว้ อินชาเตะทิ้งเลย สีทุ่มพุ่งเข้ามา ยังติดปาทู เป็นฝ่ายรับซะส่วนใหญ่นะฮะอนุบาล สีทุ่มอีกที เฉียวกระดกลูกนี้แล้วไปต่อโอ้ ประมาณ 3-4 ครั้งนะที่มีโอกาสในครึ่งแรกตั้งแต่เฟิร์สยิง ของป๋าพร โดดมาลูกนี้ ไม่มีอะไรครับ แล้วอีกขว้างขึ้นมาไม่ถึงเชล อีกออกบอลดีๆดิ อีกออกบอลไม่ได้เปรียบเลย ไอ้อีกชัดเจนนิดดิ เอ้ย เอา อีกออกบอลไม่ได้เปรียบเลย ออกบอลดีๆนะอีกถูกลูกเลยว่ะ เฟิร์สจิ้มเฟิร์สจิ้มสวยมากโอ้ยลุ้นล้นล้นล้น เฟิร์สลูกนั้นน่ะจิ้มไปข้างหลังดูถ้าจิ้มอย่างนี้มันออกข้างจิ้มไปข้างหลัง เก็บไม่ได้เก็บให้ได้ เก็บให้ได้ ไอ้น้องเก็บบอลให้ได้ก่อน ออกไปแล้วครับลูกนี้ เฟสเลยคนเฟสเลยคน โอ้ย บอลไม่มีอะไรเลย สมาธิไม่ได้ ไปรับหลุด อีกสมาธิดีๆอีกลูกบอลไม่มีอะไรเลย โอเค 1-1แล้ว ไปจิ้ม เฟิร์สทุ่มต่อเลยเฟิร์สทุ่มต่อเลย สี่ทุ่มพุ่งเข้าไป เก็บได้โอ้โหมันเก็บไม่ได้ลูกนี้ ดันหลังนี้ดันหลังนี้ เฟิร์สบังลูกนี้เหมือนเจอชนครับแล้วเฟิร์สจะ ได้ฟรีคิก ไอ้น้องเล่นดีๆ2-2 4จะได้เน้นนะลูกนี้ ปั่นแล้วโอ้ไม่เจอบอลเฟิร์ส โอ้ได้ลุ้น เก็บไม่ได้เก็บให้ได้ อย่ารีบดิเก็บให้ได้ดิ ดีมาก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  เก็บบอลให้ได้ดิไอ้น้อง เฟิร์สพากลับเฟิร์สพากลับโอเคเยี่ยม เก็บให้ได้เก็บให้ได้ยี่ อุ้ย โอ้ เฟสกระแทกลูกนี้ไม่เจอใครเลย เฟสอีกทีหนึ่ง เฟสอีกทีหนึ่ง เฟสกระแทกไอ้ต้นน้ำนะเฟส ไอ้เฟส จ้ะ ชาครับมีลุ้นนะลูกนี้แล้วยิงโอ้ชนเสา โอ้หมดเวลาครับ เสมอกันไป 1-1 เดี๋ยวคู่3เจอกับ12ปีนะครับ ไม่มีจุดโทษหรือเปล่าเหมือนจะไม่มีนะ